หวัดดีหวัดดี
อ่าสวัสดีครับสวัสดีคร
เอัอทุกคนล่ะ
บ ครับผมเป็นไงเนาะคืนวันพระมันน่ะฝันจังไดเนาะคืนวันพระผีเสี่ยวมาหาอีกบ่
มื้อนี้ทีมงานมาหลายเด้นี่
อืม
ฮะ
อันนี้
ฮะ
อันได้มาขึ้นบ้านนี่ขึ้นบ้านนี่ได้แล้วได้แล้วว่าซั่น
ได้จังไดฝันจังไดเว้าให้ฟังก่อนความฝัน
เลยเลยเลยจดเอาไว้แบบนั้น
นั่นล่ะฮะ
เสียง
เสียงเหียงห้องไม่บ่ได้ยผีบ่ได้ปราสาทมั้ย
ฝันไว้หยัง เดี๋ยวเพิ่นฝันได้ตัวใดแล้วเพิ่นจดเอาไว้แล้วเพิ่นตื่นเช้ามาเพิ่นจดให้มาให้
ของฝันของพ่อใหญ่ตองแหม
อันนี้มันมันจับบ่ได้ยังวะ
น่ะฝันฝันจังได
ความฝันน่ะ
อืม
ฝันว่าจังได
โอ้มันฝันบักโคตรโคตร
ฝันจังได
มันจับจุดบ่ได้เลย
ฝันโพดๆจังไดฝันจังได
กันฝันเห็นผีแล้วมีแต่หมอกว่าหล่อนบ่ถือ
ฝันเห็นผี
บ่เข้าใกล้
ฝันเห็นผีอะ
อืม
บ่ถึกบ่เข้าใกล้
อืมบ่เข้าใกล้
คันฝันเห็นเสี่ยวซั่นน่ะเป็นจังได
ฮะ
เสี่ยวผีน่ะ
เสี่ยวก็บ่ท่านเห็นท่านนี่เลย
มันมาหยังเสี่ยวที่ว่าไปกลับไป
ไปอเมริกาน่ะมาบ่
ไอ้ไปอเมริกาน่ะ
บ่บ่บ่ท่านมามากันบ่ท่านมา
เอ้า
บ่เห็นกันอีกเลย
คันบ่ท่านมาจะดีกว่านี้
อืม
บักเสี่ยวอยู่อเมริกานั่นน่ะ
อืม เออมักอยู่บริการ
โอ้มีเสียงอเมริกาด้วยอ๋อ
อืม
มันเป็นหัวหน้าหมู่
อืม
เป็นหัวหน้าหมู่บ้านมากันนี่ให้พ่อใหญ่เป็นแทนมัน
ให้พ่อใหญ่เป็นแทน
อืม
ให้พ่อใหญ่เป็นไอ้หัวหน้าผีแทน
เออ เป็นหัวหน้าแทนหน่อย
อืม
ให้ตัวเบิ่งอยู่นี่ยังอยู่นี่เฮาสิกลับบ้านก่อนเนาะไปดนอะไรสิมาดนอยู่มันว่า
อืมเสี่ยวผีนี่คือว่าแต่สมัยก่อนนั่น
แต่
เป็นไอ้สงครามเป็นทหารทหารอเมริกา
ทหารอเมริกา
อืมที่มาเสียชีวิตอยู่นี่
มันเสียชีวิตอยู่นี่นายใหญ่เขาบอกนาวาอากาศเอกแล้วมันสั่งไว้ว่าให้ตัวเอานั่นไปถิ่มเมียงลังกาเด้อว่าซั่นโตไปว่าซั่นไปถามมันบ้านน้องกอกน้องจิตถามใจลงถามผู้ใหญ่ติวโอ้ยเมียงลังกามันที่ยากเลยซั่นดอกก็คิงไฟอินเด้ว่าซั่นมันมันมีอันคือส่วนส่วนส่วนพื้นแหละก็เลยไปไปหาคิงไฟแล้วไปใส่คิงไฟอันนี้อันนี้บ่ได้ฟันได้เนี่ยเอาไปใส่เล่น
ของแท้ติ
ของแท้เด่น
ของแท้
มันบอกเอาไปถิ่มใส่คิงไฟไปแต่
รู้จักว่าคิงไฟ
เมืองลังกา
เออเมียงลังกาเมียงลังกากันนี่แบบบักหนุมาน
โอ้
สุมมันนั่นตัวก็เลยเอาไปถิ่มไปทำมักติวมักผู้ใหญ่ติวบ้านน้องกีกันบอกเมียงลังกามันนี่ยากหรือมันคิงไฟนั่นดิ
ของฟ้อนมันบ่
เออถิ่มใส่คิงไฟกัน ที่มันสมฟืส่วนฟืนหมู่เขาเผาเขาหยังนี่แหละ แต่ว่าส่วนนั้นโตไปถิ่มเลย ถิ่มใส่กองไฟเมียงละกามัน ว่าโธ่กูไปไกลไปนอกบ้านนี่วะ ไปถาม โอ้ยขี้โกนักเลงก็มีเล็กน้อยๆแน่มากกวนเฮามักม่วงขี้ยาน หมู่ไปเที่ยวอยู่กรุงเทพหมู่ขี้โกกลับขึ้นมาเลี้ยวมาหาเฮา ว่าเฮาไปกวนบองอยู่บองหยังมัน ไล่เฮาหนี เอาเวียกูหนีไปเทศกูอยู่นี่โดนแล้วได้ละแต่ดอกสู้บ่ฮู้ที่มัน โอ้มันอะไร มันก็เลยกลับคืน
ผีนั่นนะ
เออ
อันนี้ผี
เอออันนี้ผี
อันนี้ผี
เออ
ผีว่าไปแย่งหมึงอยู่
เออ
จะว่าตัวนั้นตีกันน่ะ
นั่นแหละเรื่องนั่นแหละ
ไปไปอยู่ป่าช้าเนาะ ไปอยู่หมู่บ้านเขา
ตีกันก็พอขี่โกเขาบวกกันนี่นะ
เขาบ่อยากให้อยู่นำ
เออที่เขามันน้อย
อืม
เราไปอยู่ที่เขา หวนเขา
แต่อยู่
จนได้ตีกัน
อยู่อยู่ไปอยู่มาถือกันซ้ำ
เออตีกัน ตีกันถึง
เขาก็เลยให้อยู่
ก็เลยให้เป็นหัวหน้าคุมดูแลไม่ผู้ใดไปฟันตายเลยเนี่ย
อืม
ผู้ใดไปฟันต้นไม้ในแถวนั้นบ่ได้
เออตายได้ฟันได้ผู้เดียว วันเขาจำเขาอยู่ตลาดเขาหู
อืม
ฟันก็ไม่แถวมันนั่นฟันได้ผู้เดียวเด้อวะ มันนั่นฟันมาได้ มาผมมาแล้วเราให้เขาไปเอา กกกันต้น พี่หมอบ ไปเฮ็ดยาเฮ็ดยาผมบ้านน้องคอง ยาประทันหมดป่วยตายจ่อย บอกฟันกกให้นี่ก็ บ้านอันนี่แม่ บ้านนี้กอง บอกลงพระอ่อน กกให้ยองเขาไปปลูกขึ้นกำลังงามฟันจำดินมา หมดด้วยให้กันด่ากันแล้วสิฆ่ากันหมดแล้ว บ้านนี้ หนีไปบ้านไปป่วยตายจ่อย
นั่น
อืม ทีนี้บางนั่นก็ซื้อเราให้มันกินยังกินหมาเคยไปลัด ทางเขาเขาเอาหอเขา ซื้อเรามอบมันให้มันขามาหน่อย ไปหอดบ้าน รถบวกกันตายจ้อย
นั่น
ตายไอ้เด้อ
แสดงว่าปราสาทนี่เฮี้ยนคัก
แม่น
เออ แต่ขนาดหลวงพ่อหลวงพ่อ นี่พ่ออีซี่ตูน มันก็ตายย้อนอยู่โคกเลย ตายสองหลวงพ่อสามหลวงพ่อได้อยู่ หมู่พอดีหมู่เอาทับเอายังไปคบเขาอย่างเขา
จะให้เอาปากกามาเขียนมา
เออเขียนเลข เอา
เอาเอาเอา
อันเลข
เขียนเขียนเลข
ตัวนี้แหละเอา
เขียนจังได
ลองก่อน
เราเขียนแล้วก่อน
ผมฝัน
ผมฝันนั่น
ผมฝันเนาะ
เจ็ดหนึ่งสี่
ฮะ
เจ็ดหนึ่งสี่
เออเจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่งสี่
เจ็ดหนึ่งสี่
สี่
เจ็ดหนึ่งสี่
เออสี่ศูนย์
สี่ศูนย์
สี่ศูนย์
อืมสี่ศูนย์เจ้าของอยู่ยันมันออกหาสามนี่แล้วเนาะ
แค่นี้ เจ็ดหนึ่งสี่กับสี่ศูนย์
ฮะ เนี่ย
ห้าสามกับสามห้าศูนย์ท่านนอนอเลข สามหามาท่านออกโดนหรอก
นะ เลขยานออกป่ะติ
อืมยาก
อ๋อ
ใจไปสอดไปป้องกันเลยใจติดใจไปป้องกันนั่นปากกามาเขียนเอานั่น
เลขยานออกนะครับ หืม
เอาเดี๋ยวเขียน
การเขียน
เอาปากกามา
ตัวนี้
ใหญ่ๆ
เขียน
มองไม่เห็นแล้ว
ตัวใหญ่บ้าง
เอาปากกาใหญ่ๆเนาะ
เจ็ดหนึ่งสี่กับสี่ศูนย์
มัน เออ
ตัวน้อย
มัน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 
หืม
ฝันบ่ท่านเขา
บ่ทันล็อกเขาล็อกปานใด
เขา
ท่านเขาลบคนไหนเราว่า
แต่เอาตัวนี้ไปก่อนเดี๋ยวนี้
เออเป็นไปก่อน
เจ็ด
เจ็ดหนึ่งสี่
เจ็ดหนึ่งสี่กับ
กับสี่ศูนย์
กับสี่ศูนย์
สี่ศูนย์
กับเลขตัวใดอีกอันนึงที่ว่าอาจารย์ออกนะ
เราเราหา
ห้าสามกี่แล้วอ่ะ
ห้าสามกับห้า
ศูนย์
ห้าสามกับห้าศูนย์
ศูนย์
เขียนเขียนหมดเลยเนาะ
เขียนหมดเลย
พ่อใหญ่ตอง
มัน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 โดนแล้วเลขอันนี้
มันโดนแล้ว
มันโดน ปีสองปีแล้ว
เดี๋ยวเขียนขึ้นให้ไหมเด้อพี่น้อง กระดานที่เราถือโซนนั่นก็คือตัวเลขมันตัวน้อยโพดแนวไม่เห็นดอก
ตัวไหนก็ เจ็ดหนึ่งสี่
เจ็ดหนึ่งสี่กับสี่ศูนย์
เจ็ดหนึ่งสี่ ตัวใหญ่ๆ
สองตัวเต็มกระดาษเลย
หนึ่ง สี่
<laughs> สองตัวให้เขียนตัวเต็มตัวกระดาษแล้วว่า
สี่ศูนย์ ซ้ำนี่ก็ยัง
<laughs> สองตัวนั่นนะว่าให้เขียนเต็มหน้าเต็มหน้ากระดาษเลย
โอ้นี่เหรอด้านนี่
เออห้าศูนย์กับห้าสามนั่นน่ะ
ลองไหวเบิ่งอ่ะ
แต่ก็มีหาศูนย์กับหาสามดิ
แมน
อ่า
ห้าศูนย์กับห้าสามตัวใหญ่ๆเต็มกระดาษแล้วว่า
เดี๋ยวเอา
เอา
ตัวเรามักดิ
ตัวย่านออก
ตัวยานออก
ตัวย่านออก
ย่านออก
อืม
เอา
ย่านออกมันมันเคยกลับหน้ากลับหลัง แต่สิบเอ็ดก็ออกสามเที่ยวแล้วเนาะ
เนี่ยสิบตลอดสิบเอ็ดเราก็ยังให้ได้ออก
อืม ไปบ้านน้อยก็รัดถามก็บอกเขาเขาก็ได้ ไปบ้านน้องจี้ก็ บอกแน่บัดบัดบอกเขาเขาปฏิทิมันได้บอกลูกหลานโตบ่อน
วันที่วันที่
เอาสิบหกตค
เราก็ล่องศพก็มาบ้านเขาบันทึกอยู่ตั้ง
หกหก
เอาบาทนี่
พุ่น
หกหกก็ออกแล้วเนี่ย
ไล่เอา
แน่ถืออันนี้ให้แน่บาทนี่
เอาโชว์
เอา
บานนี้
เอาแท้เรา
โอ
เด้อ
ประเทศนี้
้
เบิ่งเอาอันนี้ล่ะ
แคปหน้าจอเด้ออ่ะ
อันนี้ตัวย่านมันดอกให้ป้องกัน
เอาตั้งให้ดี
ตัวย่านมันออก
ไว้
ตัวย่านมันออก
อ่าป้องกันไว้
ห้าศูนย์กับห้าสาม
เออ
พ่อใหญ่ตอง ฤาษีตอง
คือสี่สองนะครับ
เอาพี่น้องตรวจแคปไปเด้อ เจ็ดหนึ่งสี่กับสี่ศูนย์ ตัวยานออกก็คือห้าศูนย์กับห้าสาม นะจัดเต็มไปเลยนะครับผมสำหรับพ่อใหญ่ตองเผาภาษาเด้อนะครับทุกคนทุกท่าน เจ็ดหนึ่งสี่
อ่ะพอสมควรเนาะครับเนาะแคปแคป
สี่ศูนย์
สี่ศูนย์
ไปเบิ้งนะครับเนาะ
ห้าศูนย์ห้าสาม
แนวทางของพ่อใหญ่ตองในงวดวันที่
ครับ โอเคนะครับ
ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ ก็เป็นตัวเลขความฝัน
นะครับผมมาสรุปตัวเลขนะครับ ของพ่อใหญ่ตองเผาภาษาเด้อนะครับผมเจ็ดหนึ่งสี่กับสี่ศูนย์เด้อ
เขายัง ผมไปหาอยู่พุ่นเหรอก็เห็นรถอยู่นี่เนาะว่ามัน
เจ็ดหนึ่งสี่กับสี่ศูนย์แล้วก็มี เพิ่มนะครับก็คือ ห้าศูนย์กับห้าสาม
นั่นเป็นผู้บา
นะครับผม อ่ะนะครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งการกดติดตามนะครับ
ที่เขาบ้านเขา รับส่งไปจะเป็นเล็กน้อยส่ง
ครับต้องขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเฮงๆปังๆสุขุสุขคนเด้อนะครับผ
เออโชคดีโชคดี เอา
ครับแล้วยายต้องกัน
ม
เออให้โชคดีทุกผู้ทุกคนลาไป
ครับผมโป ครับผมครับ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม